สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุเผยอากาศวันนี้เมื่อวันที่ห้ามิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าระบุว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนอันหนึ่งพายุโซนร้อนชอยวันบริเวณประเทศจีนตอนบนหรือทางตอนใต้ของเกาะไต้หวันคาดว่าจะมีกำลังอ่อนลงตามลำดับโดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงของฤดูฝนการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันมีน้อยพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์และเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยขอนแก่นหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษอุบลราชธานีและอำนาจเจริญอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสภาคกลางมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและอุทัยธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่ สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณค่ะ